ก็ขอสวัสดีครับ สำหรับวันนี้ครับ ครูเชษฐ์แม็กซี่ขี้ซนครับ วันนี้ไม่ได้ขับแม็กซี่ครับวันนี้ครูเชษฐ์มาอยู่ที่ค่ายลูกเสือ โรงเรียนวัดท่ายางครับ ค่ายลูกเสือชั่วคราวโรงเรียนวัดท่ายาง ซึ่งค่ำคืนนี้ก็มาช่วยกิจกรรมลูกเสือนะครับ ของโรงเรียนวัดท่ายางนะครับสถานที่ณ ศาลาประชาคมอำเภอทุ่งใหญ่นะครับโดยทีมงานวิทยากรลูกเสืออำเภอทุ่งใหญ่นะครับ นี่ครับ เจ้าของเครื่องเสียงครับ คุณน้องนาริศครับ บ้านไสร่าครับ ทีมงานลูกเสืออำเภอทุ่งใหญ่ของครูเชษฐ์นะครับ ซึ่งเรามีวิทยากรลูกเสือ หลายคนด้วยกันครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน นันทนาการ ลูกเสือวิชาการ กิจกรรมฐานลูกเสือต่างๆครับ ซึ่ง ในขณะนี้ก็ ในค่ำคืนนี้ครับมีกิจกรรมรอบกองไฟ นะครับ สำหรับในขณะนี้ก็อยู่ระหว่างเวลา 17:41 น.ครับ อยู่ระหว่าง พี่น้องลูกเสือเนตรนารี อาบน้ำครับ แล้วก็รอทำกิจกรรมรอบกองไฟค่ำคืนนี้ครับ เป็นการพักของวิทยากรลูกเสือครับ มาดูบรรยากาศครับการเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารีที่ศาลาประชาคมอำเภอทุ่งใหญ่นะครับ ค่ำคืนนี้เจอกันที่ศาลาประชาคมอำเภอทุ่งใหญ่ นะครับ พี่น้องที่อยู่ใกล้เคียงอำเภอทุ่งใหญ่นะครับ ในแต่ตลาด และก็ท่านผู้ปกครองครับ นักเรียนโรงเรียนวัดท่ายาง มาชมกันได้ครับ กับค่ายลูกเสือสามัญครับโรงเรียนวัดท่ายางครับที่ศาลาประชาคมอำเภอทุ่งใหญ่นะครับ โดยมีทีมงานวิทยากรอำเภอทุ่งใหญ่นะครับคุณครูวิทยากรต่างๆนะครับ มาทำกิจกรรมให้นะครับค่ายลูกเสือชั่วคราวโรงเรียนวัดท่ายาง กับสถานที่พร้อมแล้วนะครับตอนนี้พร้อมที่จะจัดกิจกรรมนะครับรอเวลาจัดกิจกรรมนะครับ สำหรับคืนนี้ก็เจอกันที่ค่ายลูกเสืออำเภอทุ่งใหญ่ครับสำหรับโรงเรียนไหนที่ยังสนใจนะครับค่ายลูกเสือนะครับ ไปดูคิวนะครับไปดูคิวที่เพจทุ่งใหญ่บ้านเรานะครับแล้วก็เพจของครูเชษฐ์นะครับ เพจคุณครูเชษฐ์นะครับคุณครูพิเชษฐ์อักษรพันธ์นะครับ ใน Facebook นะครับ สนใจ วิทยากรทีมงานลูกเสืออำเภอทุ่งใหญ่ครับจะมีดนตรีประมาณนี้ครับเครื่องเสียงดนตรีนะครับ แล้วก็ ดนตรีต่างๆเครื่องตีครับลุมบ้ากลองชุดนะครับแล้วก็มีเครื่องเสียงพร้อมนะครับ พร้อมแสงสีเสียงนะครับ แล้วก็ไฟนะครับตอนกลางคืน นะครับมีพร้อมให้เบ็ดเสร็จครับสำหรับโรงเรียนที่จะจัดกิจกรรมค่ายลูกเสือนะครับ ของโรงเรียนท่านเองนะครับ สนใจติดต่อมาได้ครับกับครูเชษฐ์ครับใน Facebook หรือว่าทีมงานนะครับ Facebook ของครูเชษฐ์นะครับ หรือว่าโทรมาที่ 063 080 7538 นะครับ เจอกันค่ำคืนนี้ครับกับค่ายลูกเสือเนตรนารีโรงเรียน วัดท่ายาง ณ ศาลาประชาคมอำเภอทุ่งใหญ่ครับ สวัสดีครับ